ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆน้ำจิ้มหวาน
เอานี้ น้ำจิ้มยังนี่ อืมเอาหวานแล้วมึง
อืมครับ
อืมจุงอันนั้นเขาอยู่
เป็นไก่กล่อง เค เอฟ ซี นะครับแต่ยังบ่ทันได้แกะหรอกครับเดี๋ยวจะให้ ไอ้น้องมาแกะนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งราคากันครับพี่น้อง นี่ครับ ไก่กล่องราคา หนึ่งหมื่นหกพัน วอนนะครับค่าส่ง สามพัน ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาแกะกันครับ
อืม
อ่ะเปิดครับมีอะไรมีโค้กบ่ไอ้
อ่าลองเลยครับ เปิดสิ
มันเป็นโค้กเนาะ
โค้กอ่ะเปิดเลยโค้ก
เป็นโค้กครับ
โค้กหนึ่ง
โค้กแถมมาหนึ่งขวด
อันนี้ไม่ใช่ของอันพวกเฮงหมอซื้อมาเลยครับกัน
ครับ เดียวกัน
อ่าเห็นแล้วบ่เห็นหน้ามันแล้วบ่
อ่ะเปิดเลยครับนี่ครับหนามันเป็นแบบนี้ครับเปิดเลยครับบัดนี้
มันจะเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้ไหม
ปื
ข้างไหนข้างหน้าข้างหลัง
ด ว้าบไก่ทอดเคเอฟซีครับ
มันทางไหนมันทางไหนมันทางไหน
ปืด
เอาเอ้ามันเป็นรสอันนี้บ่เผ็ดตัวนี้
บ่เฮาบ่ได้สั่งรสเผ็ดมาเนาะไอ้เนาะ
โอ้
บัดนี้อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเนี่ยไอ้ อันนี้มัสตาร์ดเนาะเป็นน้ำจิ้มครับ
อืม
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มครับพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นสลัดครับ
รอบหน้ารสเด็ด
อันนี้เป็นหัวบูหัวหมูดอง
อืม
กินครับอ่ะเดี๋ยวให้น้อง ซวยครับคำแรกครับผม
ไป เอาอย่างนี้เอาฟังเดี๋ยวเปิดอะไรมันครบกันไหม
จัดไปครับ อืมนะครับ
คำแรกต้องน่องทีละได้
เอาเลยครับ
อืมใส่นี่
สองคนเรา
มันต้อง
ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆน้ำจิ้มหวาน
เอานี้น้ำจิ้มยังนี่ อืมเอาหวานแล้วมึง
อืม เป็นได้บัน
อืมอืม
โอเค มา
เอาด้วย
ผมสิลองบ้างครับบัน
นี่จ้ะ
อากาศมันเริ่มอยากเย็นเนาะ
อืม อืม
มันก็เลยแบบ
เย็นเร็ว
เออมันน่ะเย็นเร็วนะ
อืม
พี่น้อง คำแรกครับ ลองมัสตาร์ดครับ
อืม ถ้ากันยังสิไป
กินดูแล้วแต่ว่าไม่เคยลงอันให้พี่น้องเบิ่งเทียนนะ อืม
อืม
กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องนี่แซ่บแห้งเลยเนี่ยกับไก่ทอด เค เอฟ ซี บ้านเฮาเนาะ นี่
ตำหุ่ง
ครับผม
อันนี้รสชาติจวดขึ้นอันนี้
อืม แล้วครับ
อืมจุงอันนั้นเขาอยู่ มันไกลนะ
นี่ครับพี่น้องน้องครับน้อง
จำเรื่องเมื่อวานนี่นะแม่เมื่อวานนี่ก็ ไอ้แบบลำนาจัดอีกรถนึงมา
อืม นี่เหล่าคนนึง แล้วก็รีบคนนึง
นี่สองคนนี้เอาพอแห้งละสองคน
อืมสองคนบัม พวนน่ะเสียง
อืม
ดังกรอบหลด
เข้าไปกินมื้อไหน มันก็ว่าพิมพ์ มันคนละแบบ อืมอ๋อ อืม อืม
เสียงดีแฮง ครับ
มันกินหน่อยคนเบิดมันบ่หลาย ตั้งเอาไปให้พวกตัวน้ำนะ อืม อืม
ปาดเสียงแหมเฮ็ดดีเด้อวะ โอ้ขอ เบิ่งจักอันคำกันนะเอาบิ๊ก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 เลยบิ๊กบิ๊ก
เอาเอาแบบเต็มๆเลย เต็มๆเลยตัวนี้
เต็มคำครับเต็มคำ ปาด
อืม
เฮ็ดดีครับ
ปวดเลย
จุใจครับบ่ต้อง กินบ่ได้มีไผแย่งเลยครับพี่น้องพวกน่ะ
โอ้มี
เอ้ยเอาครับผม
น้ำจิ้มไหมนี่
น้ำจิ้มหวาน
เมื่อวานนี่ก็ แบบ รอบหน้าจัดจัดให้น้ำนะ เต็มเลยตัวนี้
เต็มคำครับเต็มคำ